งานที่โคตรแปลก เฮ้ย มีแบบนี้ด้วยเหรอ วันนี้นะฮะเราจะพาทุกคนค่ะ ไปดูการประกาศและสมัครงานที่แบบ เฮ้ย ตำแหน่งงานก็โคตรแปลกนะคะ เงินเดือนเป็นยังไงเอ่ย และ Job Description ของเขาเนี่ย มันจะแปลกประหลาดขนาดไหนค่ะ บอกเลยค่ะรับรองนะคลิปนี้จะได้ศัพท์เยอะมากที่เกี่ยวกับงานค่ะ แต่ก่อนไปฟังงานแรกนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้เพจ KruDew English Official เพจนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลย โอ้ยมางานแรกก็ประหลาดเลยค่ะเนี่ยค่ะเห็นชื่อไหมคะ professional apologizer อ่ะแปลก่อนนะคะ apologize แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าขอโทษ ขอโทษเติมเออ นักขอโทษ แบบ professional มันคืออะไรอ่ะ อ่ะ ถ้าแปลไทยบอกว่า นักขอโทษมืออาชีพค่ะ มีอย่างนี้ด้วยเหรอเธออาชีพเนี้ย ดู title ของเขานะ professional apologizer นะคะ มาจากหน่วยงานค่ะ Japanese Apology Agency อุ๊ยดูชื่อเขาสิเธอมี Apology Agency ค่ะ มันคืออะไรอ่ะ องค์กรเพื่อการขอโทษแห่งญี่ปุ่นค่ะ งงมากทุกคนครับ และเธอเดี๋ยวก่อนดูนะคะว่าเงินเดือนเขาเท่าไหร่ compensation เนี่ยแปลว่าค่าตอบแทนเนาะมันเท่าไหร่ค่ะดูดูดู3,500 เยนต่อชั่วโมง 3,500 คือเท่าไหร่เอ่ย ประมาณอยู่ที่ 815 บาท ต่อชั่วโมงคือเยอะอยู่นะ ดูภาพค่ะ ดู <laughs> ถึงขั้นโค้งคำนับนักเรียนค่ะ เห็นป่ะนะฮะนี่คือมืออาชีพของเขานะคะนี่เขาไม่ได้ทำผิดด้วยนะ มาเป็นอาชีพค่ะ มาขอโทษแทนนะคะ ดูตัวอย่างบางข้อของ Job Description ของเขาดีกว่าค่ะเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าหน้าที่ของเขานะ 1. Apologizing for wrongdoing that a client may have done เอาแปลค่ะ แปลว่ามีหน้าที่ในการขอโทษกับการทำผิดนะฮะ ที่ลูกค้าเนี่ย ลูกค้าคือคนที่มาจ้างเนาะเขาน่าจะทำผิดไปค่ะ คืออะไรอ่ะไม่มาขอโทษตัวเองแต่ว่าจ้างคนมาขอโทษเนาะแล้วก็ได้ตังค์ด้วยนะคะเนี่ยนะคะข้อที่สองค่ะ breaking up two people by sending someone อันนี้แปลว่าอะไรเอ่ย breaking up เหมือนกับว่า break up แปลว่าเหมือนกับเลิกอ่ะ ก็คือเหมือนกับมีหน้าที่บอกเลิกคนสองคนค่ะ มันต้องมายุ่งกันแล้วนะฮะ โดยการ sending someone to apologize ส่งคนค่ะ ไปขอโทษนะคะ on behalf of the person อ่ะสำนวนค่ะ on behalf of แปลว่าในนามของนะ เป็นตัวแทนของคนคนนั้นค่ะโอ้ย <laughs> คือไม่กล้า บอกเลิกเองนะคะ ก็ส่งคนนี้ค่ะ เลิกเสร็จก็ไปส่งคนนี้ไปขอโทษเขานะคะ เออเนาะประหลาดเหมือนกันนะ มาดูบางข้อของแบบ qualification แบบว่าคุณสมบัติกันดีค่ะ อย่างแรกเขาบอกว่า you must be very positive อะ <laughs> บอกว่าคุณเนี่ยจะต้องเป็นคนที่แบบมองโลกในแง่ดีนะคะถือว่ามี outgoing คือเป็นคนที่แบบว่าโอ้ยต้องแบบเป็นคนร่าเริงนะคะ ชอบแบบไปเจอผู้คนค่ะ curious นะคะเหมือนกับ curious แบบว่าเหมือนกับต้องเป็นคนอยากรู้อยากเห็นค่ะ คุณชอบเสือกนะคะ and because of the rigors of the job นะคะประมาณว่า Rigorous มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นเหมือนกับความรุนแรงควรด้วยหน้างานเป็นแบบนั้นนะเนาะคุณจะต้องแบบ have a tremendous work ethic คำว่า work ethic มันเหมือนกับว่าเป็นจริยธรรมในการทำงานค่ะที่มัน tremendous คือแบบ very big อะมันต้องแบบใหญ่มาก มันต้องเยอะมากเลยนะคะคือต้องยึดมั่นในจริยธรรมของงานเท่านั้นค่ะ เห็นปะเนี่ยแสดงว่าการจะขอโทษมันต้องขนาดนี้ใช่เหรอ You need a college degree ตายแล้วต้องจบมหาลัยด้วยเหรอคะนักเรียนขางง งานที่สองเนี่ยดูรูปค่ะ มันประหลาดมาก มันคือใครคะเขาตั้งชื่อว่าอย่างนี้เขาบอกว่า professional face feeler นะคะ feeler ไม่ใช่ filler นะคะ คือสระเอียวยาว feeler นะคะ feel แปลว่ารู้สึกหรือจับสัมผัสค่ะคือแปลไทยก่อนแปลว่า นักจับสัมผัสนะฮะ หน้าเดี๋ยวว่า face นะฮะ อย่างมืออาชีพคือนักสัมผัสหน้ามืออาชีพคือเขาทำอะไรอ่ะ <laughs> Job title คือ professional face feeler นะฮะ These are usually product developers for beauty companies คือประมาณว่าเป็นงานสำหรับคนที่อยู่ในวงการของการความงามค่ะ บริษัทความงามเครื่องสำอางทั้งหลายนะฮะ who sell things like beauty masks ที่แบบว่าบริษัทที่แบบขายของจำพวกแบบว่า mask มาร์กหน้าถูกไหมฮะ moisturizers cleansers นะฮะ หรือเป็นล้างหน้า lotions and other products ค่ะ คือสินค้าอื่นที่เกี่ยวกับหน้านะคะ They test how effective the product is ประมาณว่าพวกเขาจะทดสอบว่า product ของเขาเนี่ยมันแบบมีประสิทธิภาพดีไหมค่ะ effective แปลว่ามีประสิทธิภาพนะฮะ by feeling ด้วยการสัมผัสฮะ the user's face โอ้เธอมา <laughs> ต้องมาจับหน้าของผู้ใช้นะฮะ before applying the product ก่อนจะลง apply คือแบบทา หรือว่าลงบนหน้าค่ะ คือทาสินค้าลงไป และ then after คือหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะมาแบบ measure softness คือเหมือนมาทดสอบความนุ่มต่างๆของหน้านะฮะ และมา monitor คือมาตรวจสอบ effect ก็คือเหมือนกับ effect ที่มันไม่ต้องการแบบไม่พึงประสงค์เนาะ unwanted ค่ะ ซึ่งแบบ ฉันคงทำไม่ได้นะฮะหน้าฉันนะฮะไปต่อค่ะนะฮะทำที่ไหนคะคำตอบคือ USA อยากไปไหมเธอนะคะ ลองสมัครไปค่ะ ดูค่าจ้างก่อน ค่าจ้างนะคะ compensation $10 to $25 per hour เธอสูงนะคะเนี่ยนะฮะนี่ตั้ง25 เหรียญต่อชั่วโมงอะประมาณสัก 800 กว่าบาท ลดนะ ถูกป่ะนะครับ ทีนี้ทุกคนครับคำถามคือทำยังไงถึงจะได้เป็นค่ะ How to become a face feeler ค่ะ เขาบอกว่า the first step in the road to becoming a face feeler is the screening process คือต้องผ่านการสกรีนก่อนนะฮะ แล้วก็ after the screening process เนี่ย it's time for training อาจต้องมีการ train เกิดขึ้นค่ะ which typically takes about 3 months โอ้โห train กันถึง 3 เดือนค่ะ typically มาจากว่า typical นะครับแปลว่าธรรมดาโดยทั่วไปค่ะ ใช้เวลาวัน 3 เดือนนะฮะ There's no academic requirement ค่ะประมาณว่า เฮ้ยแกไม่มี requirement แปลว่า คุณสมบัติที่ต้องใช้นะฮะ เกี่ยวกับด้าน academic คือไม่ต้องจบอะไรมาก็ได้ค่ะ คือไม่ต้องจบอะไรเลยนะฮะ To become a sensory scientist เพื่อที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ในการใช้สัมผัสค่ะนะฮะ But the training is intensive แต่บอกได้เลยว่าการ train มันเข้มข้นมากนะฮะ intensive คือบอกว่ามันเข้มข้น มันไม่ได้เบาๆนะเธอเธอต้องผ่านการ train อย่างมากเห็นปะโอ้เนาะเอาจริงๆนะประหลาดเหมือนกันนะงานนี้นะฮะ ทุกคนเห็นว่าไงคะ อยากทำไหมคะทำจริงนะคะ อันนี้ถือว่าประหลาดแล้วเนาะซึ่งไม่บ้านเราไม่มีนะคะ แต่ว่างานต่อไปนะเธอเป็นงานที่แบบว่า คุณรู้สึกว่าทำเองก็ได้ แต่ว่าเมืองนอกยังมีคนทำงานอย่างเงี้ยแยกออกมาค่ะทุกคนหา Kids Birthday Party Host เหมือนจะธรรมดาเธอเนาะแปลว่ามันกับ host คือเจ้าภาพถูกไหมฮะ คนจัดอะไรเงี้ย party จัดปาร์ตี้ให้กับ birthday ของเด็กค่ะ ครูดิวมันแปลกตรงไหนคะงานเนี้ย ก็มีคนจัดอยู่แล้วปะ organizer อะไรเงี้ย เธอแต่งานเนี้ยมันคือแบบ จัดตลอดนะ เป็นอาชีพเลยนะคะ ไม่ทำอย่างอื่นเลยค่ะ ถูกปะนะคะ Job title ค่ะ ตำแหน่งเนี้ยเขาบอกว่า Kids Birthday Party Host ค่ะ หน่วยงานที่สังกัดนะคือ The Little Gym อาจเป็นชื่อบริษัทแล้วกันเนาะ Enrichment and Physical Development Center for Children ประมาณว่าเป็นศูนย์ของการแบบว่าเติมเต็มนะฮะ หรือพัฒนาเด็กค่ะนะฮะเนาะพวกนี้นะคะ แล้วก็เป็นการจัดงานให้เด็กโดยเฉพาะค่ะ อยู่ที่ไหนคะ รัฐแมริแลนด์ค่ะ อยู่ที่ USA นะคะ ดูดูค่ะ ไม่ได้ธรรมดานะ ถ้าเป็นงานนี้คือไม่ได้ค่าจ้างมากถึง 15 เหรียญค่ะ 15 dollars คิดเป็นไทยประมาณสัก 500 บาทจนถึง 570 บาทค่ะ ไม่เกิน 600 เนาะนะต่อชั่วโมง ถือว่าดีอยู่นะเธอนะ ถือว่าแค่จัดงานให้เด็กเล็กๆน้อยๆนะคะ มาดูค่ะ สิ่งที่เขาคาดหวังว่า what we expect from you อันนี้คือครูดิวเอามาจากโพสต์เลยนะฮะ ก็เลยเป็นภาษาอย่างนี้นะฮะ คือเจ้าของคนจ้างอ่ะเขาบอกว่า lead assist amazing birthday parties คือคุณต้องเป็นคนนำค่ะ หรือไม่ก็เป็นผู้ช่วยก็ได้ assist เนาะคือ help นะฮะ ในการจัดงานปาร์ตี้ค่ะ ที่มันต้อง amazing มาก หรืออีเวนต์ต่างๆ ที่มันแบบ special พิเศษนะฮะ ต่อมาค่ะ นี่อันนี้เจอบ่อยมากในประกาศสมัครงานเขาบอกว่า provide นะฮะ แล้วก็ outstanding customer service and membership experience ประมาณว่าคุณเนี่ย provide แปลว่า give แปลว่าให้นะฮะ คุณต้องให้บริการลูกค้าค่ะที่แบบว่า outstanding นะฮะ ทุกคนคิดว่า outstanding บอกอะไรฮะ stand ว่ายืนใช่ไหม out คือนอกถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ยืนออกมาจากกลุ่มค่ะก็คือคนที่แบบแตกแถว และเขาก็จะเด่นมากเพราะฉะนั้น outstanding จึงแปลว่าเด่น เด่นดีเด่นมากค่ะ คุณเลิศมันคือ perfect very good นะฮะต้องแบบ service ดีมาก แล้วก็ membership experience แปลว่าต้องให้ประสบการณ์ที่ดีนะฮะกับ member นั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายก็บอกว่า ต้องเป็นคนที่สามารถ create a warm fun and educational environment คือเวลาจัดงานปาร์ตี้ถูกปะมันต้องอย่างนี้แหละ คือต้องให้ environment แปลว่าสิ่งแวดล้อมคือแบบ งานเงินทั้งหลายค่ะ โอ้โห บรรยากาศอะไรเงี้ยที่มันแบบว่าทั้ง warm คืออบอุ่น fun สนุกและ educational คือต้องให้เหมือนกับให้ความรู้ได้ด้วยนะคะ for the children and families at each party สำหรับครอบครัวแล้วก็เด็กนะคะในแต่ละปาร์ตี้นั่นเอง งานนี้ก็แบบ เฮ้ยแกมีคนจัดงานวันเกิดเป็นเรื่องเป็นราวเลยอะเห็นปะบ้านเรามีไหมถามก่อน ไม่มีนะคะ จัดกันเองค่ะ ตามเรื่องตามราวนะคะอ่ะจบเรื่องของเด็กค่ะ เราไปดูงานต่อไปค่ะ ฉันอยากเป็นมากเธองานนี้นะคะเพราะฉันแบบรู้สึกฝันมานานเพราะจะเห็นในหนังเยอะมากค่ะ แล้วก็อยากเป็นมากนะคะ อยากไปแบบเป็นนางแบบ แต่นี่คือ nude model นะคะแปลว่าอะไรคะแปลว่านางแบบนูดเนาะเธอเนาะยังไงคะคุณดิวหนูเห็นเหมือนกันค่ะ แต่ไม่รู้เขาทำเงินยังไงนะคะอันนี้ไม่ใช่นางแบบนูดแบบถ่ายโป๊เปลือยนะคะ แบบว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะ แต่เป็นนางแบบที่อยู่ในพวกวงการศิลปะคือแบบว่ามาแบบมาเปลือยวาดภาพต่างๆแบบว่าอันเนี้ยเราเคยเห็นมาแล้ว แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาได้ตังค์เท่าไหร่ถูกไหมฮะโอเคป่ะเออนะครับ ดูซิว่ามันมี Job Description แบบไหนค่ะ เริ่มจาก job title ก่อนคือ live model model แปลว่าเหมือนเครื่องแบบเนาะเป็นแบบนะฮะแล้วก็เป็น live คือมีชีวิตนั่นแสดงว่าก็คือเป็นแบบแบบที่มีชีวิตก็คือเป็นนางแบบให้เขาวาดตามนั่นเองค่ะ หน่วยงานเป็นมหาลัยค่ะ คิดถึงแบบว่าเหมือนในคลาสวาดรูปถูกไหมฮะอย่างเงี้ยก็คือมหาลัย Willamette University นะฮะที่ไหนคะ Oregon แล้วก็ USA นะฮะ compensation คือ $20 per hour เลยนะคะ คือประมาณ 20 ดอลลาร์ค่ะ ประมาณอยู่ที่ 680-700 บาทต่อชั่วโมงเลยนะคะ แค่ยืนเฉยๆ นิ่งๆอ่ะเห็นไหมอย่างนี้นะคะ หรือบางที่เนี่ยอาจจะให้ถึง $50 per hour เลยนะ 50 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงคือ 1,500 ไปเลยค่ะ เออ นะคะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่างานเป็นอย่างนี้ duty นะของงาน duties and responsibilities บอกว่าหน้าที่และความรับผิดชอบค่ะ เขาบอกว่า sustains a variety of both clothed นะ and nude poses ค่ะคำว่า sustain คือเหมือนกับคงอะ sustain ว่า keep อะเหมือน keep เหมือนกับว่าคงท่าถูกไหมคงท่าไว้คำว่า pose ข้างหลังแปลว่าท่าเนาะก็คือคงท่าให้อยู่เหมือนเดิมนะฮะทั้งในรูปแบบของ clothes ก็เหมือนกับว่าใส่เสื้อผ้าก็ได้ หรือว่า nude คือเปลือยไปเลยก็ได้ค่ะ for art students ค่ะ ให้กับนักเรียนที่เรียนศิลปะนะฮะ during classes up to 3 hours in duration ประมาณว่า คลาสหนึ่งเนี่ยจะมีมากถึง 3 ชั่วโมงต่อระยะหนึ่งค่ะ คือเหมือนกับครั้งหนึ่งอะ duration แปลว่า time เนาะ ครั้งหนึ่งคือ 3 ชั่วโมง คุณไหมฮะก็เยอะอยู่นะ เอานะคะดิฉันจ้างดิฉันเอาค่ะนะคะ <laughs> และข้อต่อมาคือสั้นมากค่ะ poses in person เหมือนกับว่า เธอต้องมาด้วยตัวเองนะ เธอจะ ส่งวิดีโอไม่ได้นะ เธอจะเอาวาดมาแทนไม่ได้นะเธอต้องมาด้วยตัวเองค่ะ คือต้องมาโพสเองต่อหน้าคนทั้งหลายเข้าใจปะนะครับเนี่ย poses เป็น verb นะฮะ แปลว่าโพสท่านั่นเองนะคะ เห็นไหมงานเนี่ยเนาะอยากเป็นเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ ดู qualification หน่อย คืองานพวกนี้มันต้องเกี่ยวกับการเปลือยถือว่าการนูดนะฮะเขาต้องมีแบบเรื่องอายุมาเกี่ยวข้องมาดูเรื่องของ qualification คือคุณสมบัติที่ต้องมีนะฮะ ข้อแรกเลย comfortable being nude in front of 20 or more artists for the duration of the pose แปลว่าคุณต้องรู้สึก comfortable คุณรู้สึกสบายใจพอนะฮะ ที่จะต้องเปลือยกายเนาะ being nude นะฮะ ต่อหน้าคน 20 ค่ะ 20 นะฮะ or more artists 20 คนเลยเธอ มากกว่านั้นด้วยนะคะ or more ค่ะสำหรับการทั้งช่วงเวลาของการโพสอะคือก็อยู่เฉยๆค่ะ แต่ต้อง comfortable นะฮะ ต่อมาค่ะ models of all ages and all body types are encouraged to apply อันนี้คือเลิศนะคะเขาบอกว่าแบบ inclusive มากประมาณว่าเนี่ยโมเดลก็คือนางแบบนายแบบทั้งหลายนะฮะเนาะ of all ages เหมือนกับทุกวัยเลยค่ะ ไม่นับอายุเลยนะฮะ เพราะว่ามันต้องแบบมีการวาดหลายวัยนะเธอเนาะและทุก body types คือทุกคนจะอ้วนจะผอมจะกล้ามใหญ่นะฮะ จะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย สมัครได้หมดเลย are encouraged to apply คือกระตุ้นค่ะ ให้คุณสมัครได้เลยนะคะ ไม่ได้คัดค่ะ เออนะคะ เธอก็สมัครได้เชื่อฉัน ลองส่งไปค่ะ งานต่อไปค่ะ อันนี้คือ เฮ้ยแก มันแบบ อันนี้อยากทำมากเธอ ฉันอยากเป็นมากเลยนะฮะ ใครอยากเป็น astronaut ซึ่งแปลว่า นักบินอวกาศค่ะ นะคะหนึ่งในล้านอะที่จะได้เป็นนั่นเลยค่ะนะคะเดี๋ยวป่ะเขาบอกว่าอาชีพนี้คืออาชีพที่ทุกคนฝันมากนะคะ แล้วก็ครูเองก็เคยอยากเป็นครั้งหนึ่งค่ะ แต่พอมาดูแบบว่าเฮ้ยเธอเป็นกระเทยอะเธอน่าจะยากอยู่นะคะ ถูกปะ Job title ค่ะ astronaut นะคะไม่ใช่ astronaut นะ หลายคนออกว่า astronaut ไม่ใช่นะฮะ astronaut นะคะแปลว่านักบินอวกาศค่ะ คือ NASA ค่ะนะคะซึ่งย่อมาจากคำว่า National Aeronautics นะฮะ and Space Administration คือหรือว่าถ้าแปลไทยเนี่ยก็คือองค์การบริหารการบินอวกาศแห่งชาตินั่นเองค่ะนะฮะว้ายเธอเดี๋ยวก่อนเงินเยอะมากนะฮะ compensation ก็คือเหมือนกับเป็นแบบค่าตอบแทนนั่นเถอะนะคือ โอ้โหมากกว่าค่ะ 152,000 โอ้โหเธอเงินเนี่ยให้มากถึงนะคะ152,000 กว่าๆค่ะ ต่อปี per year นั่นเองค่ะ ประมาณถ้าแปลเป็นไทยประมาณ 5 ล้านกว่าบาทต่อปี หรือประมาณ 4 แสนกว่าบาทต่อเดือนเออนะคะและงานนี้น่าจะมีคนทำน้อยเนาะก็จะแบบเรียกร้องได้เยอะไง พูดต่อว่า this rate will be adjusted to reflect any increase in 2025 ก็คือเนี่ย rate เนี้ยก็จะถูกปรับไปอีกนะฮะ adjusted แปลว่า change นะฮะ เพื่อที่จะ reflect เหมือนกับว่า reflect เหมือนสะท้อนอะเพื่อจะสะท้อนถึงการขึ้นของค่าครองชีพต่างๆนะฮะในปี 2025 ก็คือแบบเฮ้ย 2025 เนี่ยก็จะขึ้นอีกนะ แล้วก็เป็น full time ค่ะ คำถามคือกูถามจริงนะทำไมต้องมาประกาศในงานนะฮะ คืองานที่สำคัญขนาดนี้ถูกปะ <laughs> คิดว่าแต่ศิลปศาสตร์จะสมัครได้เงี้ยเหรอคะ งงนะเธอเนาะแต่ว่าอ่ะไหนๆก็ประกาศแล้วค่ะ แล้วก็อ่านต่อนะฮะว่า เฮ้ย อยากเป็นน่ะ ต้องทำอะไรบ้างนะฮะ อ่ะ job duties ค่ะ คือ astronauts นะ on the station conduct scientific experiments นะ ประมาณว่าastronaut นะฮะ ก็คือนักบินอวกาศคนนี้เนี่ย ที่อยู่บน station อันนี้ก็ต้องขึ้นไปแล้วนะฮะ ก็จะ conduct ทุกคนจดฮะคำว่า conduct คำนี้เนี่ย มันแปลเหมือนคำว่า do อ่ะ เหมือนกับ make กับ do อ่ะ คือทำขึ้นมาฮะ ต้องมีการทำเลยฮะทำ experiment คือแบบว่าการทดลองทางด้านแบบวิทยาศาสตร์นะฮะ such as research on human body and living in space ค่ะ ประมาณว่าทดลองเรื่องของร่างกายมนุษย์คนเราค่ะ และการอาศัยอยู่ในอวกาศว่าเป็นอย่างไรนั่นเองนะฮะถูกป่ะซึ่งก็คือแน่นอนค่ะ ต้องทำอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ดูภาพแล้วกันเนาะประกอบนิดนึง ต่อมาค่ะ expand human exploration in our solar system อ่ะแน่นอนคือโอ้ยดูเหมือนใหญ่ใหญ่มากเลยหน้าที่นะคะ คือประมาณว่า คุณจะต้องแบบว่า exploration แบบต้องไป explore คือแบบไปค้นไปสืบเสาะค้นหาค่ะอะไรเอ่ย แบบ expand อ่ะคือแบบว่าต้องแบบขยายการสืบเสาะขยายแบบขยายว่าต้องเรียนรู้ต่อนะฮะเกี่ยวกับมนุษย์เนาะใน solar system ก็คือแบบระบบสุริยะของเรานะคะทำไงอ่ะนะครับ อ่านแล้วยังงงเลยนะครับ New astronauts will fly farther into space ค่ะอู้เธอดูแบบ futuristic มากเลยประมาณว่า เนี่ยนักบินอวกาศแบบหน้าใหม่นะ ก็จะได้บินค่ะ ไกลออกไปคำว่า farther มาจากคำว่า far นะเป็นชั้นขั้นกว่านะฮะคือ far แปลว่าไกลเนาะและ farther นะฮะแล้วก็ farthest นะฮะเป็นขั้นกว่าไกลกว่าแล้วไกลที่สุดค่ะนะฮะเข้าไปในอวกาศ than ever before แสดงว่าคนที่จะแบบไปสำรวจให้ไกลขึ้นน่ะคือคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์หน้าใหม่นั่นเองนะฮะ On lunar missions หรือจะเกี่ยวกับ mission บนดวงจันทร์เนาะ and maybe the first human โอ้ดู และบางทีเนี่ยอาจจะได้เป็นนะฮะมนุษย์คนแรก to fly on to Mars ค่ะ ตายแล้วดูงานเหมือนกับคนแรกที่จะบินไปยังดาวอังคารได้นั่นเองค่ะ โอ้โห ประกาศอยู่ใน Job DB ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ requirements นะคะ บอกว่าอะไรเอ่ย be a US citizen ประชากรหรือประชาชนที่มีสัญชาติ US เท่านั้นคือสหรัฐอเมริกานะคะ Have a master's degree ต้องจบป.โทเป็นอย่างต่ำค่ะ In a STEM ซึ่งมันคือ STEM เนี่ยมันเป็นคำย่อแล้วเถอะเนาะ มันเป็นสาขานะคือ S คือ science แปลว่าเหมือนกับจบวิทยาศาสตร์มา T ค่ะคือ technology คือเทคโนโลยีนะคะ E คือ engineering วิศวกรรมนะฮะ แล้วก็ M คือ mathematics นะฮะ คือจบคณิตศาสตร์มา อันไหนก็ได้นะฮะ STEM อะสักทางหนึ่งได้หมดเลยนะคะ และข้อต่อมาค่ะ be able to successfully complete the NASA นะคะ long duration flight ประมาณว่าคุณเนี่ยต้องสามารถที่จะนะฮะ คือแบบ สามารถ successfully เนาะ complete คือทำจนสำเร็จอะทำอะไรคะ flight คือทำการบินนะคะที่แบบ long duration คือแบบโอ้โหระยะยาวนานมากค่ะ ของ NASA จนสำเร็จนั่นเองนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ อันนี้คือน่าจะเกี่ยวกับความสามารถคือ have skills in leadership ต้องมีความเป็นผู้นำนะฮะ teamwork and communications teamwork ต้องเก่งนะคะ แล้วก็ต้องสื่อสารให้เป็นด้วย เดี๋ยวว่า คิดภาพเนาะอยู่บนแบบอวกาศอะมันมีแต่บินถูกไหมฮะเพราะเนี่ยต้องคุยกันบ้างนะคะแต่ว่าคุยกันให้แล้วทีมเวิร์กต้องดีค่ะ เพราะว่า ช่วยเหลือกันเองข้างบนนั้น ถูกไหมคะอ่ะนี่คืองานทั้งหมดนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะงานแปลกประหลาดมากเลยเนาะมันไม่แปลก แต่ก็เงินเดือนดีเลยค่ะมันคือแบบหลาย ๆ มุมมาก แต่เชื่อทุกคนค่ะคุณเชื่อเลยว่าเราได้ศัพท์คำศัพท์เกี่ยวกับงานไปเยอะมากค่ะ ที่จะสอนเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เธอไปสมัครหรอกนะคะ เพราะว่า ก็อยู่อเมริกาแล้วเธออาจจะยากนิดนึงแต่ว่าเราสามารถเรียนรู้ศัพท์ครับเพราะว่าศัพท์พวกนี้เนี่ยเป็นศัพท์ที่เราใช้ในการทำงานในประเทศไทยก็เจอเยอะค่ะรับรองว่าประกาศงานภาษาอังกฤษที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมักจะใช้คำซ้ำๆเพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังมองหางานต้องใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารเนี่ยประกาศจะเป็นภาษาอังกฤษเสมอค่ะโอเคไหมคะแล้วก็ภาษาอังกฤษเงินดีด้วยเชื่อฉันนะคะ นะคะถ้าใครชอบคอนเทนต์อย่างนี้นะคะเธอแบบว่าเฮ้ยเอาเรื่องแปลกๆมาเล่านะคะแล้วก็แบบว่าภาษาอังกฤษก็ได้ด้วยเนี่ยอย่าลืมนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างแล้วกันเนาะแบบชอบยังไงนะคะคุณจะแบบมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะและคลิปหน้าอยากให้คุณดิวสอนอะไรเนี่ยเหมือนเดิมค่ะคอมเมนต์เข้ามานะคะแล้วคุณดิวจะค่อยๆแบบทำตามสนองนี้ของเธอแล้วกันเนาะเพราะว่าจริงๆคอนเทนต์ทุกวันนี้ก็ทำตามที่เรียนต้องการนั่นแหละค่ะโอเคไหมคอมเมนต์เข้ามานะก่อนจากกันนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง อะไรก็ได้ขอปุ่มเดียวค่ะกดเลยนะคะแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเอฟนี้บ๊ายบายค่ะ
Open ดูเรียน เย้